ก็จะมีจุดที่ว่ารถจอดสําหรับคนพิการเนาะทุกคนนี่เนาะบ่อนจอดรถสําหรับคนพิการเด้อทุกคนเนาะนี่เนาะก็จะว่างแบบนี้เพราะว่ายังบ่มีคนพิการเข้ามาใช้บริการเนาะทุกคนเนาะสปปล้าเพื่อนกอมีมาระยญาติดีเนาะทุกคนเพื่อนก็บบได้จอดทับเนาะนี่เนาะนี่ก็ปล่อยให้คนพิการเพื่อนมาจอดเนาะ เฮล lo สวัสดีสวัสดีคะ่ะมาพบกับสาวอนอีกแล้วเนาะทุกคนเมื่อนนะาวานนรก็มาแปลในินึงเนาะใส่แว่นตาทุกคนเนื่องจากว่าสาวนขับรถเนาะกำลังจะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทร์นั่นเองทุกคนแล้วในระหว่างการเดินทางเนาะสาวนก็จะเติมน้ํามันทุกคนซึ่งสาวนมักจะเติมน้ํามันที่ปัป้มปตทเนาะทุกคนส่วนใหญ่เพราะว่าปัป้มปตทเนาะก็ถือว่าเป็นปั้มที่ใหญ่ เนาะแล้วก็เสื้อถือได้เนาะทุกคนรัสสาวรก็แบบอ่าใส่มักใส่ปั้มปตทเนาะทุกคนหรือบอกกับปั้มพารจังซีฮนาเนาะ,ะทุกคนอ่าแล้วสาวรก็คิดออกเลยว่าอยากจะรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งว่าอ่าจะมีรถในลาว ามาใส่ปั้มน้ำมันมาใส่น้ำมันในปั้มปตทนี้น้อยหลายสํหใดเนาะทุกคนซาวรนก็จะใส่อยู่ในเมืองพูนฮงนี่แหละเนาะทุกคนเป็นปั้มปตททีท่ถือว่าได้ว่าเป็นปั้มใหญ่เนาะซึ่งตั้งอยู่บ้านาหลังห2เนาะทุกคนเมืองพนงูนฮงแทงเวียงจันนั่นเองอเดี๋ยวซาวรก็จะขับรถไปแล้วก็จะไปเติมน้ำมันมาเบิ่งกันทุกคนว่าจะเป็นแนวใดเนาะไปไปเบื้องพร้อมกันเลยว่าอาจะมี อรถประสานเนาะมาใส่มาใส่ใสบริการเนาะปั๊มน้ำมันปตทนี่น้อยหลยสำ่งได้แล้วภายในปั๊มเนาะจะมียางแม่เนทุกคนไปกันเลยทุกคน let's go <S ต้องขออภัยด้วยทางด้านหน้าก็จะเป็นหุบหกบได้น้อยนึงเนะทุกคน <c oughs> น่ารถของสาววอน <c oughs> เนาะม,นมันยุมัยะเนาะ นี่นะตอนนี้สาวรก็กําลังจะหอดตปัต้มปตทอแล้วทุกคนที่อยู่บ้านหลักห้าสิบซองเด้อทุกคนเนาะจะอยู่ทางเบื้องขวาเมือของเฮานะนี่นะแห่เติมน้ํามันก้อนทุกคนโอ้โหรถจบโอ้รถ จบคือลายแท้ภายในตัน้มเราก็จะมีธนาคารพร้อมทุกคน jdb เนาะเป็นธนาคารหว่วมพัฒนาเนาะใส่ก,กระสุนเนอะสามแสน ตอนนี้สาวรกําลังเติมน้ํามันอยู่ทุกคนรถสาวรกินน้ํามันกระสซวนเนาะไม่แนใ่ใจว่าทางไทยเพื่อนห้องน้ํามันอย่างเนาะทุกคนเติมน้ำมันทุกคนสามแสนกีบเนาะสามแสนกีบนี่ไปกับ ไปเวียงจันได้เนาะทุกคนพอดีเลยเนาะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจ่ายเงินให้เพื่อนก่อนจ่ายไปเดี๋ยวเขาจะไปอจอดรถเนาะนี่สบายดีสบายดีหลัง52เนาะ อเมซอนทุกคนคอฟฟอ่อเมีซอนในตั้มน้ำมันเนาะก็จะมีอเมีซ mm ้อ hmm. นเนาะกาแฟคอฟฟ mm hmm. แบบนี้เนาะสอาไว้บริการประชาชสนแบบเวลาเดินทางอยากพักผ่อนกระแวะพักผ่อนได้เนาะแต่เดี๋ยวสาวรอจะพาทุกคนลงไปเบิ่งบรรยากาศทางด้านนอกแล้วก็จะมาเบิ่งว่าจะมีรถมาใส่น้ำมัน น้อยหลายสาใดนาะทุกคนไปกันเลยแต่ทุกคนตอนนี้ซาบอนก็จะเข้าไปาซื้อน้ำกินเนาอะที่อเมซอนนาะทุกคน <c oughs> จะเป็นประมาณซ <c oughs> าบอนจะมาสร้าง ว่ายิเชียบเลยเนาะแล้วก็มีลูกค้าม่ใช้บริการก็มีทุกคนที่สำคัญเรามีคนไทยนะทุกคนี่าตัวนี้เนะเาะเพราะว่าสวอได้ยินคนบ้องภาษาไทยสวอนดีใจเนาะที่แบบคนไทย มาเดินรอบเขาหนามาที่ประเทศเราตอนนี้สาวได้สามักนาวเลยเนาะอันนี้รถขึ้นมาเติมน้ำมันที่ปั้มปอต่อทอนะทุกคนแล้วก็มีรถประสาชนมา พักรถหรือว่าพักเสาพักคนน้ำอะไรเนาะทุกคนแวะเข้าห้องน้ําแวะกินน้ําแวะกินกาแฟเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะี่ละรถที่มามาเติมน้ํามันที่ปันะ๊มเนาะก็ทยอยมาเท่อละคนสองคันแบบนี้เนาะทุกคนมีรถจบบ่แน่ใจว่าเจ้าของกิจการ่นน่าจะ ขายรถจกบกหรือว่าเฮ็ดเอียงเกี่ยวกับรถจกเนาะทุกคนในปั้มแห่งนี้เนาะอ่ามีบริการล้างรถนําเดบอทุกคนเนาะทางด้านหน้าของเราเนาะโอทุกคนคนมาแวะเสาไหลเนาะคนมาเติมน้ํามันก็ถือว่าหลเนาะ,นะทุกคนแล้วภายในปั้มน้ํามันนี่ก็มี ธนาคาร JB นะทุกคนเป็นธนาคารหว่วมพัฒนาเนาะนี่ไวบริการลูกค้านะทุกคนเปิดบริการวันจันทร์วันศุกร์เวลา8โมงครึ่งตอนเ้ารา์3โมงครึ่งตอนแรงนะทุกคนแล้วก็จะมี่อาอฟ่เอเมซอนะทุกคนนี่สบายดีรัก52นะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีห้องน้ำไวคอยบริการ ประสาสนมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำสายเนาะมีน้ำตกพร้อมทุกคนสวยงามเนาะเสียงน้ำตกแบบเย็นสื่นใจเนาะเนาะก็ะจะมีประสาสนที่เพื่นมาใช้บริการเนาะมาแวะเซาพัก่อนะทุกคนซาสาวซา,วาวลาวเนาะเนาะก็ะะจะมีห้องน้ำอันสำหรับ ผู้เฒ่าผู้ที่ผู้ที่กกรเนาะหรือว่าสำหรับสำหรับเด็กน้อยกันนี้เนาะทุกคนทางโซนด้านนั้นก็จะเป็นโซนที่เพื่อนขายาเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตในน้อยเนาะให้คนได้เข้ามาซื้อมาจับจ่ายใส่สวยเนาะแล้วทางโซนด้านนี้เนาะก็จะมีเอทีเอ็มทุกคน a อทอ่าให้คนมากดเงินเนาะเนาะคนก็จะมากดเงินอยู่จุดนี้นะทุกคนมีสองตู้เลยมีธนาคาร,ารการค้าต่างประเทศแล้วก็เจดีบีเนาะ,นนะบรรยากาศทางปั๊มตตททุกคน แล้วก็จะมีป้ายบอกราคาน้ำมันละเอียดเนาะทุกคนก็น 19, กนะ่วสิบเกนห้าร้อยห้าสิบกีบเนาะแอดซั่งซอสามพห้า้อยเจดสิบกีบก็จะมีป้ายบอกราคาอย่างชัดเจนแล้วก็นี่เนาะมีประชาชนเพื่นมากดเงินเนาะทุกคนมีซองตู้เนาะกดเงินสดเนาะ ทุกคนก็ถือว่ามีคนมาใช้บริการลายเนาะทุกคนทั้งภาคเซาลถแล้วก็ใส่น้ํามันเนาะเติมน้ํามันเพราะว่าส่วนหลายคนลาวเขาก็นิยมใส่น้ํามันตั้มปอตอทเนาะทุกคนเพราะว่าปั้มปตอทอน,นี่ก็ถือว่าเป็นตั้มที่ใหญ่เนาะทุกคนเด๋วซาวอลจะพาทุกคนเข้าไปอ่าฮานมินิมาร์จะเข้าใดบนเนาะบนแน่ใจ จะเป็นประมาณนี้เข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์เนาะแล้วก็จะมีส่วนหลายก็จะเน้นเป็นน้ำเนาะแล้วก็อาหารเป็นหมี่ไวๆมาม่าอย่งางนทุบโงะก็อ่าประมาณนี้เนาะทุกคนนี่ส่วนหลายสินค้าในนี้ก็จะเป็นสินค้าไทยด้วยทุกคนไวไวนี่เนาะยำๆ มามาของไทยทั้งนั้นทุกคนสินค้าไทยนี่แบบกล่องแบบซองมีครบเนาะทุกคนไซมินิก็มีนีน่เนาะก็จะปินประมาณนี้เนะาะหาสะดวกซื้อเขอาของข้างช้ที่จำปินอะไรเนาะทุกคน ก็มีขนมตะวันนี่ขนมไทยทุกคนกับขนมรวยเพื่อน,นเนาะข้าวเกียบกุ้งของไทยด้วยทุกคนเด้อปาตี้นี่เนาะทุกคนนี่อันนี้ก็คือความจริงเนาะทุกคนก็เป็นของไทยแท้สาวรนก็ว่าเป็นของไทยสินค้าไทยซึ่งสินค้าไทยนี่ได้มาตรฐานอันนี้ต้องยอมรับเนาะทุกคนกคน,นี่ขนมอันนี้กับขนมไทยด้วยทุกคนนี่เนาะมีลายเลยทุกคน มนะีตะวันแบบทงใหญ่มึกกุมึกกุกกนี่ทุกคนอเออกระถือวัสะดวกนะทุกคนมีน้ำมียังไว้คอยบริการไอสกีนนะทุกคนสะดวกสบายเนาะมาปั้มแล้วก็อ่าสบายแนละ้วทุกคนแล้วก็มียาดูห่งไทยเนาะ ตอนนี้สวอนก็จะออกไปด้านนอกนะอันนี้จะมีห้องการเนาะห้องการปั้มน้ำมันทุกคนเนาะจะมีห้องการที่แบบว่าอ่าพนักงานก็จะประจำการอยู่ณนะจุดนี้ก็จะมีจุดที่ว่ารถจอดสำหรับคนพิการเนาะทุกคนนะี่เนาะบอนจอดรถสำหรับคนพิการด้อยทุกคนเนาะ น,นะก็จะว่างแบบนี้เพราะว่ายัางบ่งมีผลี่การเข้ามาไซ้บริการเนาะทุกคนเนาะสปปล้าเพื่อนก่มีมารายาทด,ดีเนาะทุกคนเพื่อนก่อบบได้จอดทับเนาะนี่เนาะนี่ก็ปล่อยให้คนที่การเพื่อนมาจอดเนาะมีล้อหมักส้มน,นํำนี่เนาะทุกคนล้นอหมักส้ม นเนาะรถก็ทยอยมาเรื่อยๆห้แหละทุกคนที่เพื่อนมาเติมน้ํามันที่ปั๊มแห่งนี้เนาะทุกคนเนาะปั๊มแห่งนี้เนาะเป็นคนล้าเนาะที่ประกอบกิจการปั๊มปตทอท,อที่ตั้งอยู่หลัง52เนาะทุกคนและเจ้าของ,งทแท้เนาะรื้ว่าเจ้าของแบรนด์คือเป็นคนไทยเด้อเนาะบรรยากาศโดยรอบเนาะในปั๊มปตท ก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ถือว่าเพิ่นจัดได้แบบว่าสวยงามแล้วก็ถือว่าครบนะทุกคนใครที่เข้ามาในนี้ก็ถือว่ามีจุดบริการได้หลายอย่างเลยเนาะอยากล้างรถก็ได้ก็มีเนาะอยากกินข้าวกินน้ำมีครบนะทุกคนบ่อนจอดรถก็ถือว่าสะดวกสบาย เดวซาบอนจะพาทุกคนไปบึง่งอ่าห้องน,ำน้ำเนาะว่าจะเป็นอะไรนะทุกคนก็จะมีทั้งขี่เนือน้อเนาะอะไรแบบนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงเนาะทุกคนก็จะมีแบบกระจกแบบนี้เนะาะให้เขาได้แบบแงยงแดมเนาะทุกคนประมาณนี้ ทุกคนห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดเนาะก็ะถือว่าสะอาดเลยนีพัดลมนำนทุกคนนี่ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดทุกคนทางด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตกเนาะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็แบบซื่นใจเนาะทุกคนนี่นะทุกคนบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้เนะอ่ะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวอนก็จะขออนุญ,ญาตเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เดอ้อ ฝากทุกคน,นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้สาววอนเลยสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยากซับพอร์ตสาวรอ,อยากให้กำลังใจสาววนก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์แตงอยู่ทางด้านล่างได้เลยที่สำคัญก็อยากกดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย